เรียนท่านผู้บริหาร คุณครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับ ใน section นี้นะครับ เราจะมาพูดถึง ขั้นตอนการสมัครเข้าอบรม Obec Content Center นะครับในรูปแบบ On Demand นะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นะครับ อันดับแรกนะครับ ขอให้ท่าน เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปที่ค้นหานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า เชียงรายเขต 4 นะครับหรือว่าสพป.เชียงรายเขต 4 นะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ค้นหานะครับ ต่อไปนะครับท่านก็จะเข้ามาสู่นะครับหน้าต่างการค้นหานะครับก็จะมีชื่อของสพป.เชียงรายเขต 4 นะครับให้ท่านคลิกที่ ลิงก์เว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขอให้ท่านได้เข้าเมนู ด้านบนนะครับของเว็บไซต์ของสำนักงานเขตนะครับ ไปเมนู หน่วยงานในสังกัดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาที่กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างเว็บไซต์ของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของสพป.เชียงรายเขต 4 นะครับให้ท่านเข้าไปที่เมนูด้านบนนะครับจะเป็นตอนนี้จะเป็นเมนูที่ 3 นะครับก็จะเป็น หัวข้ออบรม Obec Content Center นะครับให้ท่านคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเจอ หน้าต่าง ของ การอบรม Obec Content Center นะครับของสพป.เชียงรายเขต 4 นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเมนูอยู่ 2 เมนูนะครับให้ท่านเลือกเข้าอบรมนะครับ สำหรับคุณครูท่านผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษานะครับ ที่สนใจจะเข้าอบรม Obec Content Center นะครับในรูปแบบ On Demand นะครับท่านก็เลือกเมนูที่ 1 นะครับสีเขียวนะครับ ส่วนสำหรับ ท่านคณะกรรมการกลั่นกรองสื่อ Obec Content Center นะครับซึ่งทางสำนักงานเขตของเราได้มีคำสั่งแต่งตั้งไปแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเลือกเมนูที่ 2 นะครับจะเป็นเมนูของการอบรมการกลั่นกรองสื่อ Obec Content Center นะครับ หลังจากที่ท่านเลือกเข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของ การลงทะเบียนอบรมนะครับของสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 นะครับ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของ Google Form นะครับ ก็ให้ท่านกรอกรายละเอียดเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะมี อีเมลนะครับ เป็นชื่อนามสกุลของท่านนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ท่านกรอกข้อมูลเข้าไปให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ก็จะมีปุ่มกดส่งนะครับ ให้ท่านคลิกที่ปุ่มส่งเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ท่านกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะมาพบกับหน้าต่าง สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะมีลิงก์ของการอบรมนะครับ มีไว้ให้นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ กดลิงก์ เข้าร่วมการอบรมนะครับ เมื่อท่านกดลิงก์เข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ จะเข้ามาในส่วนของ Google Classroom นะครับ ซึ่ง ก็ขอให้ท่านนะครับ กด ปุ่มเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะเข้ามาสู่ห้องของการอบรม ของสำนักงานเขตของเรานะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะมี เมนูด้านบนอยู่ 3 เมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนูฟอร์ม เมนูงานของชั้นเรียนนะครับ และก็เมนูบุคคลนะครับ ให้ท่านคลิกที่งานของชั้นเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมี รายละเอียดนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นหัวข้อในการอบรม นะครับ มีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ เข้าไป กดเข้าไปดู ซึ่งจะมีคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มีไฟล์ PDF นะครับ เพื่อให้ท่านได้ศึกษารายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านได้ทำแบบทดสอบนะครับ ซึ่ง ในแบบทดสอบนะครับ ถ้า หากท่านทำแบบทดสอบ ทุกหัวข้อของบทเรียนแล้ว ท่าน ที่สามารถ ทำแบบทดสอบให้ผ่านเกณฑ์ได้นะครับ ท่านก็จะได้รับเกียรติบัตรของทางสำนักงานเขตในลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งเมนูนะครับก็จะมี ทั้งเป็นรูปแบบไฟล์ PDF นะครับในบทเรียนนะครับ แล้วก็จะมีในรูปแบบของคลิปวิดีโอด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อท่าน เข้าสู่บทเรียนแล้วเข้าไปศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านได้ทำแบบทดสอบนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในรูปแบบของ Google Form นะครับ ซึ่งรายละเอียดในการทำแบบทดสอบนะครับ ก็จะมี อีเมลนะครับ อีเมลของท่านนะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลลงไปนะครับ เป็นชื่อนามสกุลนะครับ โรงเรียนนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ จะ ต้อง ทำแบบทดสอบนะครับ ให้ครบทุกข้อนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านเกณฑ์นะครับ ในทุกหัวข้อ แล้วในทุก section ในทุกบทเรียนนะครับท่านก็จะได้รับเกียรติบัตรนะครับ ซึ่งจะส่งกลับไปทางอีเมลของท่านที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ การ จัดอบรม Obec Content Center ในรูปแบบ On Demand ในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ